TopMent Thailand สวัสดีค่ะ อดรักกรุงเทพไม่ได้เลย สาวเกาหลีติดใจ QR Code เที่ยวกรุงเทพไม่ต้องถือเงินไทยสักบาท 2-3 ปีมานี้ การใช้จ่ายเงินด้วยการสแกน QR Code กำลังเป็นที่นิยมมากในประเทศไทย โดยทางรัฐบาลมีความพยายามที่จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสังคมไร้เงินสด และไม่น่าเชื่อเลยว่า การสแกน QR Code ที่แอดเชื่อว่าเราคนไทยจำนวนมากใช้กันจนชินแล้ว จะกลายเป็นเรื่องน่า Amazing น่าทึ่งสำหรับชาวต่างชาติไปได้ ถึงขนาดที่มีสาวเกาหลีตั้งเป้าไว้เลยว่า จะขอลองเที่ยวกรุงเทพโดยไม่ใช้เงินสด จะสแกนแต่ QR Code ดูบ้าง โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นคลิปของคุณ Angelina Lee จากช่องท่องโลกไปแบบช้าๆกับ Angelina ซึ่งถูกเผยแพร่ไปทางช่อง YouTube ของเธอเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่แอดทำคลิปนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 184,000 วิว คุณ Angelina Lee ได้เริ่มต้นคลิปของเธอระหว่างที่เดินออกจากเครื่องบิน พร้อมกับบอกว่า ตอนนี้เธอมาถึงกรุงเทพแล้ว ผ่านไปเพียงแค่ 3 ปี กรุงเทพเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก และสิ่งแรกที่เธอต้องทำก็คือ ไปรับซิมการ์ดก่อน ซึ่งเธอบอกด้วยว่า ทุกวันนี้สะดวกสบายมาก เพราะสามารถดำเนินการซื้อได้ล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ และเมื่อได้ซิมแล้ว เธอก็เดินผ่านมาทางเคาน์เตอร์แลกเงิน เธอบอกว่าอันที่จริงเธอสามารถแลกเงินที่นี่เลยก็ได้ แต่สำหรับทริปนี้เธอจะไม่ทำเช่นนั้น เพราะว่าเธอวางแผนมาล่วงหน้าแล้วว่าทริปเที่ยวกรุงเทพครั้งนี้ เธอจะไม่ใช้เงินสดเลยตลอดทั้งทริป และคุณ Angelina ก็ได้เล่าต่อไปว่า เธอได้ยินมาว่าระบบการชำระเงินด้วย QR Code ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกรุงเทพ มีแต่คนบอกว่าคุณสามารถชำระเงินได้โดยใช้รหัส QR Code แม้แต่ในร้านค้าที่เล็กมากๆ ก็ยังรับชำระเงินด้วย QR Code เลย เธอก็เลยอยากลองใช้ชีวิตการชำระเงินด้วย QR Code ดูบ้าง จากนั้นคุณ Angelina ก็เดินหารถที่จะรับเธอไปส่งยังโรงแรมที่เธอจองเอาไว้ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษสักเล็กน้อย เธอถามหารถเพื่อไป SST ซึ่งเป็นโรงแรมที่เธอจองเอาไว้ แต่คนแถวนั้นน่าจะได้ยินว่า Exit 3 แล้วก็ชี้ไปที่ทางออกที่ 3 แทน และเธอมึนตึบ และมานั่งแอบบ่นว่า เธอนี่เวียนหัวเอามากๆกับภาษาอังกฤษสำเนียงไทย และคงต้องทำความคุ้นเคยกับมันให้มากกว่านี้แล้ว ตัดมาที่โรงแรม เธอบอกว่าโรงแรมดูดีเกินคาด มีสระว่ายน้ำด้วย ค่าเช่าอยู่ที่ 16 ดอลลาร์เท่านั้น มันถูกมาก แต่แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นจนได้ ถ้าแอดเข้าใจไม่ผิด คุณ Angelina น่าจะจองห้องพักเอาไว้แบบเป็นห้องเดียว แต่ทาง Agoda ดันส่งข้อมูลการจองมาให้ที่โรงแรมเป็นแบบห้องรวม ซึ่งทางคุณ Angelina นั้นไม่โอเค แต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้ลงตัว โดยคุณแองเจลีนาได้อยู่ห้องรวมแต่เพียงผู้เดียว โดยที่ไม่มีคนอื่นมาแชร์ห้องด้วย คุณแองเจลีนาบอกว่าถึงเรื่องห้องมันจะไม่โอเคสักเท่าไหร่ แต่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในโรงแรมนั้นยอดเยี่ยม ดีงามมาก หลังจากที่คุณแองเจลีนาเก็บข้าวของเข้าห้องและพักผ่อนแล้ว เธอก็ออกไปหาของกินข้างนอก เธอบอกว่าร้านนี้เป็นที่โด่งดังมากในหมู่คนเกาหลี และอยู่ห่างจากโรงแรมที่เธอพักเพียงแค่ประมาณ 2 นาทีเท่านั้น ในระหว่างที่เดินไปในซอยนั้น เธอก็แอบชมเมืองไทยด้วยว่า ข้อดีของเมืองนี้ก็คือ คุณสามารถเดินไปหาของกินได้อย่างปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเวลากลางคืนมืดแล้วก็ตาม และร้านที่เธอไปกินก็คือ ร้านโจ๊กโภชนา พอไปถึงร้าน คุณพ่อค้าเห็นกล้องก็สู้กล้องรู้งานทันที ยิงโฆษณาเข้าร้านทั้งภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษแบบจัดเต็มไปเลย โดยตัวเธอนั้นได้สั่งอาหารไปทั้งหมด 3 อย่าง คิดเป็นเงิน 310 บาท เธอบอกว่าร้านนี้ไม่รับบัตรเครดิต แต่ว่าสามารถจ่ายเงินด้วย QR code ได้ และเธอก็เพิ่งจะลองใช้งานเป็นครั้งแรก เธอจึงขอจ่ายเงินก่อน เพราะกลัวว่าถ้ากินเสร็จแล้วจ่ายไม่ได้ ไม่มีเงินจ่าย เดี๋ยวจะได้ล้างจานแทน เธอบอกว่ามันใช้งานง่ายมาก เพียงแค่สแกน ใส่ตัวเลข กดตกลง แล้วก็เอาไปโชว์ให้คนขายดู ดูจากสีหน้าของเธอ ดูเหมือนว่าเธอจะทึ่งกับการสแกนจ่ายแบบนี้นะ เพราะเธอบอกด้วยว่าประเทศไทยกำลังก้าวไปสู่สังคมไร้เงินสด การที่ไม่ต้องพกเงินสดแบบนี้ทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก และยังช่วยยกระดับการท่องเที่ยวได้อีกด้วย หลังจากกินเสร็จ คุณแองเจลีนาก็เดินออกมาจากร้าน และเธอก็บอกว่าการรับชำระเงินด้วย QR code นั้นดีมาก แต่ก็มีบางร้านบางที่ที่ไม่รับการชำระเงินด้วย QR code แบบนี้ อย่างเช่น 7-Eleven เธอบอกว่าร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆแบบนี้จะใช้การรับชำระด้วยบัตรเครดิตแทน และตอนที่เธอมากรุงเทพเมื่อ 3 ปีก่อน จำนวนเงินขั้นต่ำที่รับชำระจะอยู่ที่ 200 บาท ถ้าน้อยกว่านี้ต้องใช้เงินสดนะจ๊ะ คุณแองเจลีนาเข้าไปเดินช้อปปิ้งอยู่ในเซเว่นสักแป๊บ แล้วก็ออกไปเดินเที่ยวถ่ายรูปเล่นที่ถนนข้าวสารต่อ ที่พักของเธออยู่ไม่ไกลจากถนนข้าวสารมากนัก ก็เลยเดินไปได้แบบสบายๆ เมื่อไปถึง เธอก็บอกว่าคนที่ถนนข้าวสารเยอะมาก และที่น่าทึ่งก็คือ แม้แต่คนขายของริมถนนก็ยังรับชำระเงินด้วย QR code เลย และเธอสงสัยเลยว่า QR code ได้รับความนิยมในระยะเวลาอันสั้นขนาดนี้ได้ยังไง ที่สำคัญ เธอรู้มาว่าการใช้จ่ายแบบนี้ ร้านค้าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับธนาคารด้วย รับเงินแบบเต็มๆ ดูแล้วมันว้าวมาก ตอนที่เธอมาเมืองไทยเมื่อ 3 ปีก่อน ยังไม่มีแบบนี้เลย และมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากซะด้วย เพราะว่ามันทำให้เธอได้สนุกสนานเพลิดเพลินตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่ต้องแลกเงินมาเป็นเงินบาทแม้แต่บาทเดียว ในคลิปนี้ของคุณแองเจลิน่าดูเหมือนว่านอกจากเรื่อง QR code ที่เธอทึ่งแล้ว ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เธอทึ่งเอามากๆอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของกัญชา เธอบอกว่าเมื่อ 3 ปีก่อนไม่เห็นมีของที่เกี่ยวกับกัญชาขายแบบนี้เลย แต่มาคราวนี้เยอะมาก แม้แต่ในร้านสะดวกซื้อก็ยังมีน้ำผสมกัญชาขายเลย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนแรกจะมีปัญหาในเรื่องของที่พัก แต่ฉันก็ดีใจที่ปัญหานั้นได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดี การออกแบบที่พักรวมถึงสระว่ายน้ำก็มีเอกลักษณ์และดูสวยงามมาก การได้เห็นความสุขจากการกินอาหารทำให้ความทรงจำอันแสนจะขมขื่นในอดีตหายไป และดูเหมือนว่าที่นั่นจะสะดวกมากๆ เพราะสามารถใช้จ่ายเงินได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสด ความคิดเห็นต่อมานะคะ การชำระเงินผ่านมือถือแบบนั้นดูแล้วสะดวกมาก และมันก็น่าทึ่งมากที่ประเทศไทยสามารถสร้างสังคมไร้เงินสดด้วย QR code ได้แบบนั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว กรุงเทพและโลกของเรากำลังเปลี่ยนไป พวกเราไม่ต้องใช้เงินสดกันแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะคะ ในไทยคุณสามารถสแกน QR code จ่ายได้เกือบทุกที่ แม้แต่ร้านค้าริมทาง ตลาดสด อาหารริมทางของชาวบ้าน ตามชนบท ตามต่างจังหวัดก็ใช้ได้ทั้งหมด แต่ต้องเป็นเงินบาทนะ เพราะปัจจุบัน คนต่างจังหวัด คนชนบท ก็รับโอนจ่ายเงิน คนไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกต่อไปในประเทศไทย คนแก่ ผู้เฒ่าในชนบทก็ยังสแกน QR code จ่ายกันแล้ว แม้แต่ซื้อเหล้าหนึ่งแก้วเป๊กสำหรับขี้เมาแถวบ้านผม ก็สแกน QR code จ่าย สะดวกสบายมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณสามารถชำระเงินด้วยรหัส QR code ได้เกือบทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย แม้แต่ผู้ขายอาหารข้างถนนก็ยังมีรหัส QR code เอาไว้ให้คุณใช้ชำระเงิน แต่ที่ 7-Eleven ในประเทศไทยนั้น พวกเขามีระบบกระเป๋าเงินเป็นของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงรับชำระเงินจากระบบกระเป๋าเงินของพวกเขาหรือรับชำระเป็นเงินสดเท่านั้น คุณจึงไม่สามารถชำระเงินผ่านรหัส QR code ใน 7-Eleven ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบการชำระเงินด้วยการแตะบัตรมากกว่า มันเร็วกว่าการมานั่งสแกนโค้ดมากๆ ตอนฉันอยู่ที่สหราชอาณาจักรฉันใช้มันเป็นประจำ คุณเพียงแค่แตะบัตรของคุณแล้วก็ไป คุณลองนึกภาพดูสิ หากคุณต้องรอคิวเพื่อชำระเงินนานๆ มันจะเป็นยังไง ขั้นแรกคุณต้องป้อนรหัสผ่านเพื่อเข้าแอป จากนั้นก็กรอกจำนวนเงิน จากนั้นก็โชว์ให้พนักงานดู แถมยังมีอีกเป็น10คนยืนต่อคิวอยู่ข้างหน้าคุณเพื่อทำสิ่งเดียวกันนี้ ฉันเคยเจอมากับตัวเองแล้ว มันช้าและน่าเบื่อมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันช่วยลดค่าใช้จ่ายในการแลกเปลี่ยนเงินไปได้เยอะเลยนะ และมันก็ปลอดภัยกว่า ง่ายกว่าสำหรับร้านค้าในการรับเงินด้วย ตัวลูกค้าเองก็สะดวก เพราะไม่จำเป็นต้องใช้เงินสด แถมยังป้องกันการเลี่ยงภาษีได้อีกด้วย ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งประเทศของเราจะทำแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมน่าจะได้ดูคลิปนี้ก่อนที่ผมจะไปเมืองไทย ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ QR code เลย และผมก็อายมาก เพราะในเมืองไทยมีสถานที่มากกว่าที่ผมคิดไว้ ที่ไม่สามารถใช้บัตรจ่ายเงินได้ อันนี้แอดเดาว่าเขาคงมาเมืองไทยแล้วไปซื้อของหรือไปนั่งกินอะไรสักอย่าง โดยที่ไม่มีเงินสดติดตัวหรือมีไม่พอ พอจะจ่ายเงินจะใช้บัตรแล้วใช้ไม่ได้ เขาก็เลยอายนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สังคมไร้เงินสด สะดวกแต่ก็น่ากลัวมากด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันสนุกไปกับวิดีโอของคุณมาก และฉันก็รู้สึกแบบนี้ทุกครั้งที่ได้มาเที่ยวเมืองไทย ซึ่งดูเหมือนว่าที่นั่นน่าจะมีเวทมนต์อะไรสักอย่าง ที่ดึงดูดใจผู้คนได้มากมายขนาดนี้ และฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ตกหลุมรัก และโดนเวทมนต์นั้นสะกดไว้ ทำให้ฉันได้อาศัยอยู่ที่นั่นถึง 15 ปี ทุกวันนี้ฉันก็ยังคงไปเที่ยวที่เมืองไทย ไปเพื่อให้รู้สึกว่าได้เหมือนอยู่บ้านของตัวเอง ฉันเคยไปเที่ยวมาแล้วทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เมืองไทยเป็นสถานที่โปรดของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไปเที่ยวที่เมืองไทยคุ้มค่ามาก และปลอดภัยมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นฉันจึงรู้สึกปลอดภัยมาก ไม่ว่าฉันจะไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยก็ตาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ ฉันเป็นคนอินโดนีเซีย แต่แฟนของฉันเป็นคนไทย ฉันเคยไปเที่ยวที่เชียงใหม่ มันเป็นที่ที่ทำให้ฉันตื่นเต้นมากๆ เมืองไทยยังมีที่อื่นๆที่สวยสดงดงามอีกมากมายที่รอให้คุณได้ออกไปสัมผัส ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพเป็นที่เที่ยวที่ฉันชอบมาก ซึ่งฉันได้จองทริปไปเที่ยวที่กรุงเทพเอาไว้แล้วในเดือนมีนาคมปีหน้า ดีใจมากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่และบรรยากาศของที่นั่นจากคลิปของคุณ แถมยังได้รู้วิธีการคำนวณเงินที่ฉันไม่รู้มาก่อนอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูวิดีโอของไอเจลิน่าและติดใจมาก พรุ่งนี้ฉันจะไปกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเคยมาใช้ชีวิตท่องเที่ยวอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลา1 เดือน หลังจากที่ได้ดูวิดีโอของแองเจลิน่า และตอนนี้คุณก็กลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยาเสพติดเป็นสิ่งถูกกฎหมายในประเทศไทยมานานแล้ว แต่ที่บ้านเรามันไม่ถูกกฎหมาย ดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้น เมื่อต้องซื้อเครื่องดื่มที่ร้านสะดวกซื้อในเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันกำลังเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวเมืองไทยเหมือนกัน แต่แอบกังวลเรื่องกัญชา ฉันได้ยินข่าวมาว่า มีร้านอาหารหลายแห่งที่ขายกัญชาเป็นอาหารและเครื่องดื่ม และมีนักท่องเที่ยวบางส่วนเสียชีวิต หลังจากที่ได้รับประทานอาหารหรือดื่มมันเข้าไป แองเจลีนา ระวังตัวด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผู้จัดการโรงแรมคนนั้นใจดีและเป็นกันเองมาก เธอรับมือกับสถานการณ์และปัญหาต่างๆได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตามความคิดของผม ปัญหาที่คุณพบเกี่ยวกับการจองห้องพักผ่านตัวแทนแบบนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกที่ในโลกนี้ แต่พนักงานต้อนรับคนนั้นควรหาวิธีแก้ปัญหาให้ดีกว่านี้ แทนที่จะโต้เถียงกับแขกผู้มาใช้บริการแบบนั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบกรุงเทพ ครั้งต่อไปฉันต้องลองไปเที่ยวที่กรุงเทพบ้างแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยน่ารักมาก ความคิดเห็นสุดท้ายแอดขอจบด้วยความคิดเห็นจากคนไทยนะคะ ชาวต่างชาติที่ได้มาเที่ยวเมืองไทย คุณจะไม่รู้สึกผิดหวังกับเมืองไทยของเราอย่างแน่นอน คุณจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณประหลาดใจ ทั้งผู้คน ภาษาพูด ภาษากาย อาหาร และวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาค ตัวตนของเราชาวไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ และนั่นก็จะทำให้คุณหลงรักเมืองไทย และต้องกลับมาที่เมืองไทยอีกแน่นอน มันคือมิตรภาพและรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ที่เราทุกคนมี และมอบให้เพื่อต้อนรับแขกเสมอ ผมอยากชวนให้เพื่อนทุกคนมาเที่ยวที่เมืองไทยครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ